คือต้องบอกก่อนว่าสาวคนนี้เนี่ยนะ สวยเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้ว
คุณแม่ลูกหนึ่ง
ใช่ แต่โสดมานานพอสมควร
โสดมานานด้วย
แฟนๆเนี่ยสงสัยว่าเมื่อไหร่เนี่ยจะมีรักครั้งใหม่สักที
คืออาจจะเชียร์อยากให้มี
ใช่ค่ะ ทีนี้เธอเนาะจะเป็นใครไม่ได้ สาวแอฟจ้า
คุณแม่แอฟทักษอร
ใช่ค่ะ ซึ่งทุกคนก็มองว่าแม่แอฟก็ยังสวยมากอยู่
ใช่แล้วปกติเนี่ยแม่แอฟจะดูเป็นสาวหวานๆแต่ว่าพอได้รับบทบาทในพิธีกรรายการสามแซ่บเนาะก็ต้อง
ค่ะ เธอก็แซ่บนะ
เธอต้องแซ่บขึ้น
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยกลายเป็นว่ามีการแบบพูดแบบข้อความแซ่บๆด้วยใช่ไหม
ใช่ ต้องบอกก่อนว่ารายการสามแซบเนี่ย พิธีกรเนาะก็ต้องแซบแซบแล้วคนที่มาร่วมเป็นแขกรับเชิญเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่เขาชอบถามถึงเรื่องของความรักของสาวแอฟ
อ๋อก็คือเหมือนกับว่าพิธีกรเนี่ยถามแขกแขกก็ถามพิธีกรบ้าง
ใช่ค่ะ ทีนี้เนาะสาวแอฟเนี่ยก็บอกว่าทีนี้มีพี่เบิร์ดมาจ้ะ
อ๋อก็คือตามรูปเลยนี่ไง
ใช่ตามรูปเลยพี่เบิร์ดมา ก็พี่เบิร์ดก็ถามแม่แอฟว่า อยากมีไหมอยากมีใหม่ๆไหม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผันวรรณยุกต์ให้ดิฉันฟังเหรอคะ
ไม่ค่ะ อันนี้คือพี่เบิร์ดพูด
อ๋อพี่เบิร์ดพูด
ฉันไม่ได้เล่นมุกแต่อย่างใด
อ๋ออยากมีใหม่ๆไหม
ใช่ ไม่รอช้า
อืม
แม่แอฟตอบแบบแซ่บๆเลยจ้า
บอกว่า
ใหม่ค่ะ เก่าๆไม่เอา
เก่าๆไม่เอาโอ้โหแซ่บมาก
ค่ะ โอ้โห เดี๋ยวเสียงเขาอาจจะติดตลกนะ แต่เสียงฉันเนี่ยอาจจะแบบโอ้อินเน้นไปเน้นไป
เออ เน้นไป เน้นไปไม่ใช่
ใช่ สั้นๆได้ใจความค่ะ ทีนี้ทำเอาทุกคนรอบตัวเนี่ยถึงกับชอบใจ ขนาดพี่เบิร์ดนี่ถึงกับตบขาเลยทีเดียว
ตบขาเลย
ถูกใจกับคำตอบแม่แอฟ
ถูกอกถูกใจมากๆ
ใช่ แต่ที่หัวเราะเสียงดังถูกใจกว่าใครจะเป็นใครไม่ได้
ใครคะ
พี่หนุ่มกรรชัยค่ะพิธีกรร่วม
อ๋อ โอ้โหก็คือรายการนี้แบบว่าถูกอกถูกใจถึงขั้นหัวเราะมาเลยนะ
ใช่ค่ะเมื่อรายการออกไปเนาะแม่แอฟก็ได้โพสต์รูปคู่กับพี่เบิร์ด
โอ้โห ค่ะ
แล้วก็มีแคปชั่นว่าสามแซ่บวันนี้เป็นเทปที่ตื่นเต้นที่สุด ดีใจที่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์พี่เบิร์ดค่ะ เทปนี้แซ่บมาก แอฟโดนพี่เบิร์ดยิงไปหลายดอก แต่ก็จุ๊บไปหลายทีอีอีรักนะคะ
โอ้โหก็เรียกว่าตอบแซ่บมากเลยนะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมที่ยังไม่ดูเทปนี้ไปตามดูเลย
ใช่ตามดูได้เลยที่ YouTube นะคะ
คือรายการนี้เนี่ยจะบอกว่าขนาดแค่แบบเอามาพูดให้ฟังประโยคนี้ยังแซ่บเลยนะถ้าไปฟังทั้งรายการอาจจะสนุกกว่านี้
ฉันว่าต้องมีอะไรเด็ดๆอีกแน่เลย
ใช่โอ้โหแม่แอมนี่ตอบแซ่บมากแล้วแบบถูกอกถูกใจถูกอกถูกใจดิฉันเหมือนกัน
จริงๆแล้วฉันเห็นเขาเป็นคนเรียบร้อย ฉันก็ไม่นึกว่าเขาจะตอบแซ่บขนาดนี้
รายการนี้มันต้องตอบแซ่บอยู่แล้ว
ใช่สามแซ่บอะเนาะ
ถามตรงตอบตรงเลยนะสำหรับรายการนี้โอ้โหสุดยอดจริงๆค่ะแม่แอฟของเรา
ค่ะ